อุ้ม
อืม
อุ้มยัง
เต็มไหมพี่ เต็มแล้ว
แล้ว ให้ลงเพลงกันได้ ก็ต้องลงเพลงอ่ะ นี่ค่ะแคท แคท
มาบอกเพิ่นแหน่เฮ็ดหยังอ่ะมา
C A T
วีเอที่
ตรงนี้
ผู้เป็นขึ้นมาเป็นใครไข่ดู
อ่ะมาบอกเพิ่น อ่ะบอกเพิ่นแม่เฮ็ดหยังอ่ะ
แล้วก็คือนะเขา
ทางนี้ วันนี้ครับผมมาทำอะไร
เออเรียกว่า
วันนี้มาดูแมคโคร
ไปนี่เดินก็
เต้นแรกเต้นกายอีกครั้งคุณ น้องเทม
เจ้า
เทมมาเฮ็ดหยังลูก
หัวหัวไปจ้ะ มันหัว
เทมมาทำอะไร เทมมาทำอะไร
แมคโครลอกนา
ดู
ทำนา
ดู
โอ้
ไปเต้ไปบ่ไปไปขับบ่
ไปขับเพื่อนบอก
เริ่มไปบ่
ฮะ
พอไปนั่งนะไปนั่งน้ำเพื่อนบ่ ฮะ
วันตอนนั้นกลับมาขุดอ้างขี้หมูตรงนั้น
อืม
มันก็คือย่างไม่เองหรือว่าไฟทำเลอทะเลอจ้ะ จากข้างนอก
เทเลอร์จอดอยู่
เดี๋ยวตามสามพันจ้ะ